ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเอาโลดพี่น้องผม ช่องนี้โอกโลกเอกเลก แต่ว่าเฮ็ดวิธีใดบาดนี้ เดี๋ยว
โอ้ย ก็จับใส่รถแล้วเนาะ
ต้มเป็ดปลาไหลอยู่กลางทุ่งพี่น้อง
ก่อนอื่นเราต้องเอาปลาไหลลงก่อน
ต้มเป็ดปลาไหลอยู่กลางทุ่ง เอาลงไป เบิบ
เฮ็ดแบบนี้หนูเต้นออกดงนี่ดงนี่
ห่วย เว้าไปทั่วแท้
น้องนี่หนูละพาย
ครับผม ตัวที่สองลงไปพี่น้องผม ตัวที่สองผ่านไป เอา ให้บ่าวมนตรีจัดไปพี่น้องเอ้ย ตัวที่สาม บ่าวใบบอกว่าต้มแบบลูกทุ่งว่าซั่น จักลูกทุ่งแนวใด เอา ตัวที่สี่ผ่านไปพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับ เอาเลย ผมกินบ่ได้ครับ ผมไปออกเหล้าอยู่ เอา ตัวที่ห้าผ่านไปพี่น้องผม โอ้ มีจักตัวเอา ตัวที่หก ตัวที่หกผ่านไปพี่น้อง ต้มปลาไหลคักๆ หม้อน้อยๆ ปลาไหลบักหลายพี่น้องผม หกเจ็ดตัวพี่น้องเอ้ย จูไฟก่อน โอ้ย คีบตัดซะเนาะ มันคือฮ้อนแท้ละ เอา รอชมกันอีกนิดหนึ่งสักครู่พี่น้องผม ให้หม้อเดือดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นต้มปลาเฮาบาดนี้ จี้ถิ่มซื่อๆก็มีบ่ปลาเย็นพุ่นนะพี่น้อง จี้ถิ่มซื่อๆก็มี ย่างปลาเนาะพี่น้องเนาะ สุดๆพี่น้องเอ้ย กุ๊กน้องมนตรีครับ มื้อนี้บ่าวมนตรีจัดให้ว่าซั่น พร้อมด้วยบ่าวใบ แล้วก็ทีมงานของเฮาพี่น้องผม
ครับ
ครับผม เอา ลุยครับ อุ้ย ตำบักหุ่งเฮาแหม กลางทุ่งกลางท่าอีหลีเนาะครับเนาะ คัน
พุ่นบั้งไฟเหรอ บั้งไฟไป
แม่นบ่ครับ ไผสิไปเก็บเหรอผักพาย พุ่นบ่ ห้อมลงไปบ่ ห้อมสิลงไปเก็บผักพายพะนะ นำ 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 เฮา นำ นำ เอา บ่าวใบก็ได้เก็บผักพายไปกินกับตำบักหุ่งกับต้มปลาไหลพะนะ ระวังปิงแน่ล่ะ ครับ ผักพายก็เป็นผักสดๆ นำทุ่งนำท่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลอดสารพี่น้องผมบ่ต้องห่วงครับ ไป ครับ ปลอดสาร ปลอดสาร บ่าวใบบ่ต้องห่วง สบาย เดี๋ยวบ่าวมีสิเอาไปเฮ็ดแปะซะให้พี่น้องได้กินแซ่บๆ พี่น้องผม เดี๋ยวทีมงานเฮาว่าถ้าให้ปลามันขึ้นก่อนพี่น้อง พอถืกแดดฮ้อนๆ แน่บาดปลาสิหมุนตมขึ้นมาเนาะครับเนาะ หลังจากที่เพิ่นลี้อยู่ในตมพี่น้อง บาดเฮายังซาวหามาอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอารอบสองเขาเอิ้น ทีมงานปลาดับของแท้พี่น้องเอ้ย กลางท่งของแท้เนาะพี่น้องผม ว้า เดือดบุกๆ โอ้ย สุบหัวลงไปนี่เป็นหยังว่ามนตรี หัวคือโพแท้ บ่หัวลงบ่สุกเด้นี่ ต้องคม ต้องคม
เดี๋ยวก็สุก ใส่กับไฟฮ้อนกันดอก
อ๋อ โอ้ย อย่างนั้น น้ำตำหู
น้ำเดือดบุกๆ พี่น้องผม ส่วนปลาย่างเฮากะถ่าสักครู่พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับพี่น้องผม ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบนี้เนาะครับเนาะ หายากพี่น้อง อาจสิมีปีละเทื่อสองเทื่อเต็มที่พี่น้องผม
เป็นไง
3 บาทนี่พอดีบอก
น้ำมันทั่วได้บ่ น้ำมันทั่วแล้วกัดกินได้สบายเด้อ
เนี่ย มองน้ำมัน
จะตันลงเอาน้ำมันทั่วแล้ว
<laughs> มาพี่น้องผม ทางไกลทางไกลมาอยากมากินกันพี่น้องผม กับบรรยากาศแนวนี้หาไสบ่ได้อีกแล้วพี่น้องผม ถ้าบ่อยู่นำบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
สูบน้ำ
เอ้า อันนี้ใส่บ้ามีจี้ให้จังได๋ยังบ่เอาอยู่นี่ เอานี่เป็นหยังนี่แม่นี่
มึง
ไข่หมดแล้ว
สูบอันนี้นะ
ไข่หมดแล้ว
สูบน้ำตำบักหุ่งให้เราเบิ่งนะ
โอ้ย เอาอีหลีบ่เย็น
สูบน้ำ
สูบน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง มีเจ้าเดียว เจ้าแรกเจ้าเดียวในโลกเลยสิพากันเฮ็ดแนวนี้
เผ็ด
เอาสายบัวสูบน้ำตำบักหุ่ง มาสร้างว่าเสียเด้ เอาหยังเฮ็ดกระเพาะกับลำไส้พี่น้อง ต้องถามเพิ่นเนาะครับเนาะ มาแล้วแผนกต้ม แผนกผักเฮาก็ได้
อยู่ตอนตัวล่ะ โอ้ย ผู้ใดเอาไปใส่แล้วบ่
ผู้สาวผักมาว่ามันสิก้อย
กำของกำเลยคันเสีย
พุ่นน่ะ
เจ้าเนี่ย
ก็นี่ตัวมีแต่แจ่วตัวนี้
เออ สิเฮ็ด
โอ้
เออ คือเจ้าคำเนาะ สิเปรี้ยวเลยนี่
โอ้
เอาไปเฮ็ดได้ไหมล่ะบัด ต้องหมุน ต้องหมุนนั่นล่ะ อันวัน ตักกินเอาไปไว้ได้เนาะบัด
ว้าย
ครับ มีอะไร
ไปเสี่ยง
โอ้ย หมุนวันเนี่ย มันบ่หลุดออกจากเครื่องหน่อย
ไอ้เสื้อเป็นผู้สตาร์ท ตามไอ้เสื้อ
ลงไปไว้เสีย ลงอีก โอ้ย พุ่นแล้ว ลุยๆๆ บักนี่เลยว่ะ
ครับ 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 จังเอารอบสอง รอบสองเนาะครับเนาะ กินข้าวกินน้ำกันก่อน เป็นลมไปแล้งคาสานี่เพิ่นสิบ่กล้ามาฮอดว่านเขาเด้บ่าวมีนี่ แป๊บเดียวพี่น้องผม กับการจมปลากินข้าวป่าอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปที่ปีหนึ่งอาจสิมีทีเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง สิมาพบมาพ้อกันแนวนี้ ได้สม อีหยังล่ะ บ้าไป ขามบ่
ขาม ขามเปรี้ยว
อ๋อ ใส่บักขามเอา กะเพราเอามาอยู่ดิ เอา ทูไทย ครับ
เดี๋ยวใส่มันถึงกัน
ครับผม
ไปตามกัน
เนี่ย แกกินกะกะดีกันแนวนี้นะ <laughs> ผู้นอนอยู่นั่นวะ
อิ่มแล้วมันไปนอน
โอ้ เพิ่นกินอีหลีตัวนี้ จี้ใหม่ๆ กินแล้วพี่น้องผม อนาคอนดา
มาแล้ว มาแล้ว
เพิ่นไปเอาอยู่แม่นบ่ ใส่จักน้ำจักคำเนี่ย ซ้ำนี่ล่ะ อิ่มแล้วนี่เพิ่นสิกินยาอื่นบ่ได้เด้ เราเบิ่งๆ แล้วนี่
มันหิว ปลานี่บ่ ใช่ แซ่บยังว่าดิ
หาหมอหัน
ปลามาอีก สุกเติบแล้ว
มันสุกนี่ ปลานี่บ่แซ่บ ไปหาหมอหา
แผนกสูบปลาเฮาได้ติดเครื่องอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ติดเครื่องไล่น้ำขึ้นมา สิเก็บปลารอบสองพี่น้องผม พุ้นไหลมานำน้ำพุ้น เบิ่งเอาพี่น้อง ปลาเฮาก็ได้ สุกไปต้มปลาไหลน่ะ ทาอันเดียวนี่ดิ
ไม่เอาไปใกล้แล้ว
โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะอย่างนี้บ่าวใบ สุกแล้วว่าซั่นพี่น้องผม เอา ขออนุญาตบาดคำบาดนี่ เอาบักสากมองลงมากันนะ เอา เสียหนังออกได้ มากินข้าวป่านำกันพี่น้องผมทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผม มายามมากินนำกันครับ พันสิว่าทีมงานเฮาบ่พี่น้อง มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นนำกันทุกผู้ทุกคนแหละครับ มันกันนะประเดิมก่อนนะ ได้เด้อ ใช่ก่อน
สมัครเขาเป็นทีมงาน
เขาเด้อครับเด้อ เข้ามาเด้อ ใส่ก่อน สมาชิกก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ครับ ทีมงานเฮาจริงๆ แล้วมันก็หลายอยู่แล้วล่ะ พากันไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแน่เนาะ ไอ้เบ้าไป หวานพี่น้อง มาครับพี่น้องผม
เก็บเลยมา เก็บเลย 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 เก็บ เงียบ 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 ลงก็นั้นเกิดลงคลอง แต่ลงแฮงลงแล้ววะ ใกล้เลยเกียบเลยเพื่อน
รสชาติ
ไปมาไปกุ้งกัน แต่ว่าไปได้อยู่ แต่ว่าหันเมาเนาะ คนนี่นะ
แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเช่นนี้หายากพี่น้องผม เทื่อสิพ้อ เทื่อสิพบเทื่อหนึ่งพี่น้อง ซั่วสิมาครบทีมงานกัน ได้มาลงปูลงปลากินกันพี่น้องผม มาแบ่งเอาไปต้มไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปต้มไปย่างไปแกงกัน กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนความสมบูรณ์แบบกันค่อนข้างดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นตอนสูบตอนโจมปลา ตอนเก็บปลาน้ำบก ตอนเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน ตอนกินสู่พี่สู่น้องนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องผม มันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นกัน บ่าวมีสิพากินต้มเป็ดปลาไหลอยู่กลางทุ่งนา กินข้าวป่าแซ่บๆ พี่น้อง นี่พี่น้องผม บักอนาคอนดาย่าง อยู่คันมุ้ยว่ากิน บ่าวมีก็กินแล้วนี่
อีสานมาสม
<laughs> โอ้ย สวบก็สิกินคู่แนวไรก็บ่แม่นละ เอ้า เอ้ย มื้อเช้านี่ก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย
ไส้ปลา
ครับ โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด เพิ่นขายปลาอยู่เลยบุนี่
หมอมันนอนเนี่ย
ไปขายนำกันพุ่นเว้ย
หมอนอนเนี่ยนอนงูเขียวเนาะ
ครับ
ห้วย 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 มือล้างบ่นั่นน่ะ โอ้ ว่าล้างคือกินใส่วะ มันมือล้าง
เอาดิ ได้เบียร์วะ
โอ้ย นี่แหละตัวหา
เอ้ย มันที่ได้เบียร์วะ
ไปตำบักหุ่งจะค่ำก่อน
ขึ้นมา ขึ้นมา
ลูกดีเลยจ้ะ
มันก็บ่ถูกบ่รอความ
มันใหญ่นี่
จำเลียด
ยังไม่ได้เป็นปลาแล้ว
จำเลียดจำหนอง
บ่เอาที่แตกมาใส่ว่ะ
เว้ย เยี่ยมดำ
ลองลอง
มันตีนตัวแล้วมันเป็น
เจอแล้วเหรอ ทำอะไร
ทำอะไร
กินมาแล้ว บ่ได้มาพี่
กินต้มปลาไหลก่อน โอ้
มันโดนครับ
เฮ้ย อายกินเด้คำนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
แม่นปลาบุญมีมันยังมันอยู่มันไปไทยโอ้โห นี่ปลาค่อดิบ ปลาค่อน้อย ปลาค่อ
ครับพี่น้องผม กะเพราก้านดำเนาะพี่น้องเนาะ กะเพราปลาเซต้มปลาไหลสุดๆ พี่น้องเลย คนโคเล่ ปลาย่างตกเป็นร่องเลยบาด ปลาย่างตกเป็นร่องเลย เป็นจังไดครับ
บ่แซ่บแต่คนป่วยว่าซั่น
บ่ได้ใส่ชูรสใส่บักพริกบ่ ซิมเบิ่งไง
โอ้ย นี่คือหยังนี่นะ
เอาขึ้นใส่รถเต็มรถแก๊สรถอะนะ
เนี่ยนะมันเจ็บ
แบบนี้แหละครับ คันเอาไปได้หลายแห่งดีดึงให้งัวกิน
เอาไปปล่อยสาได้ ใครอยากเป็นหมอขับ ใครอยากเป็นหมอขับอยู่แต่เด็ด เอาไปปล่อยสาจะมาหาไก่เอา เอ้า
สุดๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้
เบิ่งรำวงเลย เขากินแต่เหล้าขาว เขากินเหล้าแดง เขากินเหล้าขาวเป็นเลย
ผมเป็นมาแต่น้อยพุ่นละ ผมเป็นตอนนี้ดิ
มันเป็นแต่น้อยพุ่นละ
เป็นจนตายพุ่นแล้ว
ผู้ลงคนกันบ่แม่นเป็นพ่อซ่าอยู่บ่ครับ
ทุกคนเป็นได้ลูกอยู่แล้ว
ขายเบิดบ่รู้เอาไป
เอาเลย
ห้องถือเบิดแล้วอันเอาไปที่แรก
โอ้ย ว่าผิดหวังแล้วพูดเรื่อยตัวเอง
อย่าว่าเด้อ คันเอามาให้เลยอย่าว่าบ่เอาเด้อ ว่าเอาตัวใหญ่สุดมาเลยว่าซั่น
เอาไปว่าตก 2 โลไปหรอ
ไปเลยดิ
ไปพันให้กินไทยดิ เอานี่รอบอ่ะ เอาตัวนั้นตักว่ะ
เออ ตั้ง เออ ตั้งไว้เดี๋ยวนึง
ได้เวลาฤกษ์หามยามดีแล้วพี่น้องผม ถ้าเวลานี้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเป็ดปลาไหลสูตรบ้าใบบ้ามนตรีพี่น้อง อ่ะ มาอยากมากินนำกันเนาะครับเนาะ มาคุณยายมาสดต้มปลาไหล แต่กี้ก็บ่กินเด้ บาดมาอยู่บ้านอยู่ซอง อ้ายชายเพิ่นแนะนำ ห้วย กินแซ่บตัวนี้ว่าซั่นดอก
ติดอยู่ว่าบ่ได้
เอาได้ฤกษ์หามยามดีพี่น้องผม ขอเบิ่งติดหม้อติดแห้งคักๆ ก่อนนะ กับต้มเป็ดปลาไหลเนาะครับเนาะ สูตรอยู่ท่งอยู่ท่ากลางท่งนากันเลยทีเดียวพี่น้องผม
แสดงว่ากันหนีบัด
อุ้ย ตักบ่อั้นพี่น้องเลย ตักบ่อั้นเขาว่า
ปลาใบเขาจังสิมา
เดี๋ยวขอเบิ่งความเปื่อยของมันแหน่
เดี๋ยวบ่ยังเฮ็ดเป็นร้านนี้ตัว
คือบ่โทรหามาสมัยเอาว่าบ่โทร
สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ จบเกียร์แบตก็ยังพอดีบ่เบิด แต่มาเห็นขั้นตอนสุดท้ายแนวนี้ ถ้ามันเป็นยังบุญคักเด้อ สำหรับบ่าวมีดอกว่า มาพี่น้อง บ่าวมีสิพาชิมแซ่บๆ ครับพี่น้อง
ทำไมบ่มาดอกนะ ทำไม
ทำไมบ่มาดอก
เฝ้าเมีย
ความสามารถบ่พอ
ยังเฝ้าอีกเว้ย
เมียป่วย
เก่าเด้อ
โอ้ มาสุดยอดคักเจ้า
เออ นี่แหละเขาเอิ้นต้มลูกทุ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีเด้
นั่นเดียวลงมา
ตักให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
บ่แซ่บแต่คนป่วย บ่ได้กินแต่ผู้หลับแล้ว
มา สิประเดิมให้บาดนี่ ถามมาโดนแล้ว
เด้
โอ้
ต้องไปเขย่า
เขาไง
ตายครับ
มีตั้งแต่อยู่หม่องจ่อพุ่นเนาะ คันอยู่เดินไกลอยู่
แม่นครับ มาพี่น้องผมบาดที่นี่ ถึงหม่องไคลแม็กซ์ไฮไลท์ของคลิปแล้ว นี่ล่ะ
แสดงว่าฟังผมแล้ว
แซ่บพี่น้องผม สุดยอด สุดยอด เอา ขอบคุณ ขอบคุณพรานทือเนาะครับเนาะ ที่ให้เกียรติได้มาถ่ายมาทำคลิปนี้ ได้มีแนวดีๆ มาสู่พี่สู่น้องเขาเบิ่งกันครับพี่น้องผม แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานเฮาทุกคู่ทุกคนแหละพี่น้อง เห็นว่าซั่นบ่แม่นว่าจับจูดเฮาก็มาพ้อกันเด้พี่น้อง แต่กี้ไปอยากไปกินนำกันหัวหลิกหัวแหลมแหละพี่น้องผม แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะพี่น้องเนาะ มีแม่ออก มีลูก มีเมีย มีครอบมีครัวกันไป คือจั่งบ่าวใบนี่แหละพี่น้อง ลูกสี่ลูกห้า สิไปไสมาไสแน่ลูกก็ฮ้องหาพี่น้องเอ้ย
ลูกเดียวเมียห้าว่าจังซี่ก็แล้ว
ลูกเดียวเมียห้า
เอาเรามือกล้องนะครับ
โอ้ อันสมาชิกช่องของเฮา เจ้าของช่องทุกๆ ท่าน 30,000 กว่าท่านนี่บอกว่า คันกินอีกสิบ่มีผู้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้ว่าซั่น
บ่กิน
ตายเด้เจ้าว่าซั่นพี่น้อง ก็เลยบ่กินซ้ำบาดนี่ บ่าวมีก็ได้
ปวดเอา เอาขาว
ตายบ่กูบัดนี่
โอ้
เทมเทม
โอ้ย ห่วย บ่เสียดายซ้ำบ่ เทจังได๋เด้อ เว้าไปเว้าไปเนาะ ก็ยินแล้วครับ ยินเป็นโจกเป็นแพงคือเก่าแหละ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยครับพี่น้องผม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการพูดคุยดีเบิดพี่น้องเลย
บ่แซ่บแต่คนป่วย บ่แซ่บแต่คนป่วย
ครับผม พ้อกันปีหน้าพี่น้องผม ซึ่งก็สิเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม
เจ้าที่กินนะ
ปลาดุกอีกพุ่น โอ้ย พ่อสองตัวแล้วปลาดุก
เป็นไง